นี่คาโมไมล์สีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองเต็มไปหมดเลย ค่ะ ค่ะ นี่บ้านพี่น้องกันนะคะ มีพี่น้องกัน มีแต่หลังใหญ่ๆ 3-4 หลังติดกันนี่บริเวณนี้เป็นพี่น้องกันหมดค่ะ นี่ก็คือเชอร์รี่ค่ะ ดอกเชอร์รี่ ต้นนี้กำลังออกยังไม่เต็มต้น ไปค่ะ เราเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ เดินลงไปข้างล่าง ค่ะ ดอกไม้ข้างทาง ดอกไม้ข้างทาง สวยสวย โอเค เดินลงไปข้างล่างค่ะ เดินลงไปข้างล่าง เดี๋ยวกระแดดออก เดี๋ยวกระบ่มีแดดเด้อจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวกระแดด เดี๋ยวกระบ่มีแดด ค่ะ สวนผักเพิ่นจ้ะ นี่เพิ่นปลูกมันฝรั่งจ้ะเนี่ย กำลังสิปลูกมันฝรั่ง ไป Come ti chiama qui? Questo?
Cosa?
Questo?
Ah, non so, di là.
Questo,
Rosmarino, no?
Ah, sì,
No, no, non è Rosmarino questo.
rosmarino. Sì, rosmarino.
Like rosmarino.
Sì, rosmarino. อันนี้คือต้นโรสมาริโนนะคะ โรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่ โรสแมรี่ ค่ะ ค่ะ ข้างล่างค่ะ ลงมาข้างล่าง นี่จะเป็นสนามเด็กเล่นสนามกีฬาค่ะ ใกล้จะถึงร้านกาแฟของเราแล้วนะคะ